Mercedes Perfect จะแนะนำ ในส่วนของน้ำมันเครื่องของ Mercedes-Benz นะครับที่เป็นน้ำมันของ Mercedes-Benz เลยนะครับก็ใช้ในศูนย์บริการเบนซ์ ในทั่วประเทศเลยนะครับรวมรวมถึง ทั่วโลกเลยนะครับจะมีด้วยกันนะครับสองเบอร์นะครับในส่วนของฉลากที่เป็นสีเขียว และฉลากที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ เบอร์ของน้ำมันเครื่องก็จะเป็นนะครับค่าความหนืดก็เป็น ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับในส่วนของที่เป็นฉลากสีเขียวจะเป็นเบอร์ สองสองเก้าจุดห้าสอง นะครับ แต่ในส่วนของที่เป็นฉลากสีน้ำเงินนะครับค่าความหนืดจะอยู่ที่ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ เอ็ม บี สองสองเก้าจุดห้า ก็คือเบอร์ของน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องของ Mercedes-Benz จะมีทั้งหมดสองเบอร์ในลักษณะนี้นะครับ เหมาะยังไงในการใช้ในการเปลี่ยนในการใช้งานเหมาะกับรถท่านต้องเป็นฉลากสีเขียวหรือสีน้ำเงินนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งคำถามเลยที่ลูกค้าหลายหลายท่านถามมานะครับและมีความจำเป็นไหมว่าต้องใช้น้ำมันเครื่องของ Mercedes-Benz อย่างเดียวนะครับ ยี่ห้ออื่นในค่าความหนืดในลักษณะนี้มีเช่นเดียวกันนะครับแต่ ทาง Mercedes Perfect เราเชื่อมั่นในประสิทธิภาพของน้ำน้ำมันของ Mercedes-Benz นะครับที่ผลิตออกมารองรับการใช้งานของรถยนต์ Mercedes-Benz ได้อย่างดีที่สุดนะครับ จุดตรงนี้นะครับ แต่ละเครื่องยนต์นะครับจะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินดีเซลใช้น้ำมันเครื่องตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับ ใช้ได้ทั้งดีเซลเบนซินนะครับแต่ทีนี้จะรู้ได้ยังไงนะครับว่ารถของท่านควรใช้นะครับ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ หรือ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับก็เดี๋ยวจะเรียนชี้แจงให้นะครับถ้าหากว่าเป็นรถที่นะครับยังใหม่อยู่นะครับอายุของตัวรถยังน้อยอยู่รวมถึงเลขไมล์ของตัวรถที่ยังไม่มากนะครับหรือไมล์หลักหมื่นยังไม่ถึง หนึ่งแสน นะครับผมแนะนำนะครับในการใช้เบอร์ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ เอ็ม บี สองสองเก้าจุดห้าสอง นะครับก็จะเป็นฉลากสีเขียวตัวนี้ แต่นะครับ บางคันเลขไมล์เริ่มเยอะแล้วนะครับอายุของตัวรถเริ่มมากแล้วนะครับการสึกหรอของเครื่องยนต์มากพอแล้ว แนะนำนะครับ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ เอ็ม บี สองสองเก้าจุดห้า ในรถเลขไมล์ที่เกิน หนึ่งแสน ขึ้นไปแล้วนะครับ เบอร์ตรงนี้นะครับในการเปลี่ยนแล้วต้องทำการรีเซ็ตระบบหน้าจอในทุกคัน นะครับก็จะแจ้งเตือนในการใช้งานในระยะทาง หนึ่งหมื่น กิโลนะครับหรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน จุดตรงนี้นะครับในการรีเซ็ตระบบหน้าจอนะครับบริเวณภายในรถเนี่ย ในการเลือกนะครับในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับเราต้องทำการ service ในส่วนของหน้าจอต่อรวมถึงนะครับเลือก เบอร์ของน้ำมันเครื่องนะครับ จะมีให้เลือกอยู่นะครับว่าเป็น สองสองเก้าจุดห้า นะครับ หรือ สองสองเก้าจุดห้าสอง นะครับ เลือกให้ถูกนะครับ ในการรีเซ็ตของระบบก็จะตรงกับค่ามาตรฐานของน้ำมันเครื่องที่เราเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะได้ความเป็นมาตรฐานที่มากที่สุดนะครับ ใช้งาน หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ แต่ถ้าใช้งานในเขตกรุงเทพนะครับ ที่มี ภาวะรถติดสูงนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนถ่ายก่อน หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ สัก แปดพัน กิโลก็แนะนำให้เปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะว่าจำนวน ของนะครับเลขกิโลเมตรอาจจะไม่ขึ้นในภาวะที่รถติดสูง แต่การสึกหรอของเครื่องยนต์เกิดขึ้นแล้ว เปลี่ยนก่อน หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ให้อยู่ในจุดนี้ก็จะได้ เพิ่มประสิทธิภาพของตัวเครื่องยนต์เองนะครับ และรวมถึงการยืดอายุของ ตัวเครื่องยนต์ของท่านด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินสำหรับท่านใดที่ต้องการความรู้เกี่ยวกับนะครับ ในส่วนของน้ำมันเครื่องที่มากกว่านี้ รวมถึงการเปลี่ยนถ่าย รวมถึง เบอร์ใด เหมาะสมกับรถท่าน ติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง Mercedes Perfect วี อาร์ Family